Pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do?
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะกับเกม Sweet Bonanza XMAS นะครับก็สำหรับวันนี้มีทุนมาที่ 571 บาทจุด75 สตางค์นะฮะโอเค ไปดูรายจ่ายกันสักนิดนึงเนาะโอเคนะรายจ่ายจะเป็นหัวใจที่แพงที่สุดนะเราลงมาเป็นตัวสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินนะฮะแอปเปิลลูกพีชแล้วก็เป็นแตงโมองุ่นแล้วก็กล้วยนะฮะสัญลักษณ์ scatter ก็จะเป็นแบบรูปอมยิ้มเนาะ สี่ตัวขึ้นไปถึงจะเข้า free game เนาะ โอเคอันนี้เป็นรายละเอียดนะฮะก็เป็นภาษาอังกฤษนะพอเห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลนะอ่านไม่ออกนะฮะทุกคนโอเค อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ใน feature ไม่ใช่ดิ ใน free game จะมีตัวคูณนะ มีตั้งแต่คูณ2ไปถึงคูณ100นะ ค่อนข้างที่จะจับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้มีทุนมาที่500นะ ก็จะมา bet เนี่ยซื้อ free spin ต่ำที่สุดยังซื้อไม่ได้นะทุกคน ผมจะ bet 20 บาทนะฮะ ก็ลองดูนะว่า ทุน500อ่ะเราจะสามารถบวกได้หรือเปล่านะฮะ โอเคแต่ลองดู bet ไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดมีเงินถึง600มันก็จะซื้อ free spin นะฮะทุกคนแต่ลองดูไปก่อน โอเค ตัวแพงเข้าครับ38 บาท นั่นไงถึง600แล้วเนี่ย ถึงยังไม่ถึงนะฮะ ลูกพีชเข้านะฮะ59 บาทมาเด้ โอ้ยอีก10 บาทเข้า600นะ แต่ว่าไม่ถึงไปกันต่อเลยฮะ กล้วยกับมาแบบนี้องุ่นมาปะ ลูกพีชมาต่อครับ21 บาทองุ่นโอเค แล้วก็โอ้ยตัวแพงเข้า59 บาทนะ อ้าวแล้วไงกล้วยมาต่อ64 บาทบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแตงโมมาอีกแล้ว74 บาทนะฮะตอนนี้บวกขึ้นไปเรื่อยๆอ้าวถึง600แล้วนะแต่ผมยังไม่ซื้อนะแต่ขอหมุนตัดเศษไปก่อนอีก40 บาทเฮ้ยมันอย่างมาเลยนะแตงโมเพิ่มมาอีกนะฮะโอ้โหกล้วยกับองุ่นมาแบบนี้ตัวแพงเข้าป่ะตัวแพงเข้าสีน้ำเงินนะฮะ ลูกพีชไม่เข้านะไอ้ผมลองเพิ่ม bet ดิมันเข้าดีเหลือเกินนะ30 บาทเอาดิลองนี่ เอาแล้วไงองุ่นเข้ามาอีก12 บาทบวกมาก่อนนะฮะลูกพีชมาต่อเป็น36 บาทเนาะตอนนี้ เฮ้ยมันเข้าดีจังวะเอาแล้วไงลูกพีชมาอีกนะ24 บาทนะฮะตอนนี้ เฮ้ยเข้าดีนะทุกคน ไป โอเคหมดนะหมดนะ ผมจะซื้อเลยนะที่ราคา600 บาทนะฮะโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะกับการซื้อ free spin 600 บาทนะโอเค มาดูนะว่าทุน500จะบวกไปเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับได้10 free spin ป่ะโอเค10 free spin นะฮะ ก็ลองดูนะว่าเราจะบวกเท่าไหร่นะสำหรับเปิดนี้ซื้อมาที่600 บาทนะฮะมาปะกล้วยมาก่อนครับ 1.5 บาทแล้วก็เป็น Apple มา 7.5 บาทนะคูณ5มาฮะโอเค 7.5 คูณ5นะครับบวกไป 37 บาทจุด50นะ ไปกันต่อแล้วฮะโอ้โหว่าวไป1ทีไม่เป็นไรนะให้อภัยได้อยู่แต่2ทีเริ่มเก่งๆนะโอ้คูณ26ไม่เข้า3ทีแล้ว โอเคกล้วยมาขอ scatter มาอีกตัวหนึ่งได้ปะ ไม่ได้นะฮะโอเค เอาอะไรแอปเปิลเข้ามา6บาทนะเป็นกล้วยมาต่อฮะ 10.50 แล้ว เป็นลูกพีชมาต่อคูณ15ไปแล้วเหรอ โอ้โห20บาทแล้วขอตัวคูณลงมาหน่อยได้ปะกล้วยมาอีกนะ22บาทตัวคูณต้องร่วงแล้วปะตัวคูณโอ้โห31บาทไปแล้วตัวคูณอยู่ไหนเนาะเอ้ยตัวคูณเอ้ย โอ้โหขึ้นมา39บาทตัวคูณต้องมาแล้วปะ โอ้โหขึ้นมา45บาทแล้วนะ ยังขึ้นยังต่อเนื่อง57บาทนะโอ้โหคูณ25มาครับทุกคนโอ้โหโอ้โหคูณ25เป็น30ไอ้ใช่ปะคูณ25เป็น33นะฮะโอเค60บาทคูณ33บาทโอ้โหแตก 2,000 ไปดิเซนเซชั่นแนลไปเลยนะฮะ อย่างโหดเลยว่ะซื้อมาแค่ เท่าไหร่นะ ซื้อมาแค่600บาทนะผม bet แค่6บาทนะทุกคน โอ้เข้าคูณ33นะฮะทุกคนโอ้โหยังโหดอ่ะกดข้ามไปเลยละกันนะทุกคน โอ้ขึ้นมา 2,009 บาทนะฮะจุด70สตางค์นะโอเคอีก3 free spin สุดท้ายแล้วยังเข้าแตงโมมาต่อนะตัวแพงเข้าอย่างนี้องุ่นมาอีก 14.40 นะกล้วยยังมายังต่อเนื่องนะฮะ เอ้ยโอ้ไม่มีตัวคูณนะฮะทุกคน โอ้ไม่เข้านะอีก2 free spin มา คูณ10ไม่เข้า free spin สุดท้ายคูณ15เข้าเป็น กล้วยนะฮะลูกพีชมาต่อที่ 6.30 นะฮะ โอเคนะฮะเป็น 6.30 คูณ15 ไปนะฮะบวกอีก94 บาทนะชนะเป็นรางวัล nice นะฮะกดข้ามไปเลยละกันนะฮะ โอเค 94 บาทจุด50เนาะ ก็สำหรับทุน500 บาทนะบวกมาเนี่ย กำไรตอนนี้ผมเอาทุนมาแค่500 บาทนะกำไรตอนนี้อันนี้ตีเป็น 2,200 เลยแล้วกันนะฮะ กำไรทุน500นี่กำไรตอนนี้มาเท่าไหร่วะนะ 1,700 บาทนะฮะก็ เป็นกำไรที่แบบเยอะแหละพอสมควรนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปหน่อยแต่ผมขอหมุนอีกทีเผื่อมันมาหรือเปล่า ลองดู bet 20 บาทนะขอหมุนตัดเศษไปนะ194 บาทนะฮะ ผมพอเหลือ 2,000 น้ำมันไม่เข้าแล้วผมก็จะขอ เก็บไว้นะมันได้กำไรมาประมาณนี้แล้วก็โอเคนะสำหรับทุน500 บาทนะฮะทุกคน กำไร 1,700 นี่ถือว่าเยอะมากนะสำหรับทุน500ยังกันได้ยากเหมือนกันนะฮะ เอาละไงเข้ามา15 บาท กล้วยมาต่อนะผม bet 20 บาทนะทุกคนเดี๋ยวลองดูเผื่อมันเข้า scatter มาอีกแต่ว่านั่นไง3ตัวมาว่ะเฮ้ยตัวนึง มันเกือบเข้า scatter นะทุกคน ทำเล่นนะ เฮ้ยสามตัวมา2ครั้ง3ตัวมา2ครั้งแล้วนะ มาทำท่าเหมือนจะเข้าอ่ะทุกคนเฮ้ย3ตัวมา3ครั้งแล้ว มันต้องเข้า4ตัวนะทุกคนถึงมันจะเข้านะฮะ โอ้โหยังไงเข้าปะ เฮ้ยมันยั่วยวนว่ะมันยั่วยวนเราอ่ะ เอากลวยเข้ามา55 บาทบวกมาก่อนนะฮะ โอเคผลสุดท้ายปะ โอ้โหเมื่อกี้มันเข้า scatter มา3ตัวเหมือนมันจะเข้านะแต่มันก็ไม่เข้านะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะคลิปหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye
Rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do?